โอ้ย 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 นี่เมื่อไหร่จะถึงวะ แล้วไอ้บ้านร้างเอ็งเนี่ยมันไปทางไหนวะ เดินมาตั้งไกลแล้วนะ
เออ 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 น่าจะไปทางนี้นะพี่
โอ้โห location อย่างดีเลยเว้ย เราจะดังแล้วโว้ยพรเทพ คราวนี้แหละ เราสองคนจะรวยเพราะผี
ใช่แล้วพี่ เนี่ยนะ ถ้าผีมันคุยไม่รู้เรื่องนะ เอานี่มาด้วย หลวงพ่อจน วัดน้ำแห้ง
เออ เราจะเปิดประตูนี่เข้าไปจริงๆเหรอวะ
ใช่ละพี่ ถ้าเราอยากเจอผี เราก็ต้องเข้าไปหาผีสิ มันอยู่หลังประตูนี่แหละ เราต้องเปิดกันเข้าไป
เสียงอะไรวะพรเทพ เสียงผีใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกพี่ คงจะเป็นเสียงแมวละมั้ง มันวิ่งไล่หนูมั้ง
เดี๋ยวพี่เดินเข้าไปเปิดประตูเลย
ทำไมต้องเป็นข้าด้วยวะ อะไรอะไรก็กูนี่
ก็พี่ถือกล้องนี่ พี่ก็ต้องไปเป็นคนเปิดสิ
ข้ามาถึงแล้ว เปิดเลยนะเว้ย เอ็งอยู่ข้างหลังช่วยดูด้วยนะ
ปะเปิดเลยพี่ เปิดเบาๆนะ ระวังผีมันตื่น
เฮ้ยพรเทพ เอ้าหาย มันไปไหนวะเนี่ย มึงทิ้งกูแล้ว โอ้ย บอกให้ดูหลังให้หน่อย มันหายไปไหนของมันวะ
พี่สำรวย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ ผมเอง ผมเอง พรเทพไง จะตกใจอะไรขนาดนั้น
เฮ้อ มานะขวัญนะไอ้พรเทพ เอ็งเล่นอะไรเนี่ย มาไม่ให้สุ้มไม่ให้เสียง เฮ้อ หายจะหมดเลย ดูเดตกใจจนหน้าซีดหมดแล้ว
เออ เราเข้าไปเมื่อกี้เจออะไรไหมลิ
เจอสิวะ ถ้าเห็นเหมือนอะไรดำๆเหมือนคนนอนน่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงขะแอมด้วย เขาว่าผีมันต้องกระแอมใส่ข้าแน่นอน
โถพี่ ผีที่ไหนมันกระแอมเป็นวะ กลัวมากจนหลอนแล้วมั้งเนี่ย
เออ เอ็งไม่เชื่อเองก็เข้าไปดูเองสิ
ผี มีผีจริง ๆ ด้วย
ฮ่ารวยจ๋าเทพละก่อน
หยุดเลย พรเทพ ตอนมาน่ะเอ็งบังคับข้ามานะเว้ย ทีอย่างนี้ต้องวิ่งหนีทิ้งกันได้ไง เราต้องเข้าไปดูให้เห็นกับตาว่า มันเป็นผีจริงๆไหม
เอ้ย ข้าไม่ใช่ผีโว้ย
นี่ จะถ่ายอะไรนักหนาวะ เดินไปเดินมา รบกวนคนจะหลับจะนอนเว้ย
แล้วนี่ใช่ไอ้กลุ่มเมื่อวานไหมเนี่ย ที่มันจ้างข้าปลอมเป็นผี แล้วถ่ายวิดีโอไปหลอกคนในโซเชียล ว่ามาเจอผีในบ้านร้างอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่พวกผมหรอกลุง พวกผมเพิ่งมาวันนี้วันแรกเอง
ลุง ไอ้ที่ว่าเขาจ้างอ่ะ เขาจ้างเท่าไหร่เหรอลุง
3,000โว้ย
โอ้โห แพงจัง กลับเถอะพรเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยว 300 บาทก็ได้วะ พรุ่งนี้เริ่มงาน